ท่านนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ ผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเพจของบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีหรืออาจารย์โน่นะครับผมจากเกาะสมุยนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการทำ Element Style Group ของ พี เอ หกร้อย หรือ Korg PA หกร้อย นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันก็จะช่วย เพิ่มอรรถรสในการเล่น สมมุติว่าเราอยากจะเอาจังหวะหลายๆ หรือว่าเอาห้องกลอง หรือจะเอา intro หรือจะเอา ending นะครับ มารวมกันในจังหวะเดียวนะครับอ่านะจังหวะเดิมของมันมันเป็นอ่า intro อย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมกด start ก่อนนะครับ intro เห็นไหมฮะ มันเป็น intro อ่าอ่าล้างจานในงานแต่งนะครับ ในจังหวะลำเพลินนี้ผมเลือกมานะครับ ผมไม่ชอบ ผมอยากจะเอาแบบมีลงศูนย์แล้วกันนะฮะอ่าแล้วจะทำยังไงครับ ให้มันมีลงศูนย์ในห้องหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ อันดับแรกไปเลือกจังหวะมาก่อน ผมเลือกมาแล้วจังหวะลำเพลินนะครับ นะฮะจากนั้นครับกดที่ปุ่ม record นะครับ มันจะ default มาว่า record style edit นะครับ current style กดโอเค กดโอเค มันจะเข้ามาหน้านี้เลยนะครับ style record นะครับ step ต่อไปท่านกดที่ปุ่มเมนูหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะมา main page แบบนี้นะครับ ไปที่ไหนครับ ไปที่ style edit ตรงกลาง หน้าจอมันจะมีหลาย ๆ เพจซ้อนกันอยู่เห็นไหมฮะ แต่เพจแรกมันจะเป็นคำว่าอ่า quantize นะครับ เพื่อ อ่าตัวนี้ทำให้จังหวะมันลงห้องนะครับผม ดูเลยครับ ไล่ไปเลยครับ ไปที่คำว่า copy from style นะครับปั๊บ กดทีหนึ่งครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เลือกครับ เราจะรู้อยู่แล้วครับว่าจังหวะเราจะเอาอ่า part element ของจังหวะไหนมามาใส่กับจังหวะลำเพลิน ผมเลือกไปแล้วครับก็คืออ่า ลำเพลินหนึ่งนะครับ เดี๋ยว select ก่อนนะฮะเนี่ยผมเข้ามาเลือกนะครับ ผมเอาของลำเพลินหนึ่งนะครับเอาสามช่าก็ได้ครับ เอาลำวงลาวก็ได้ แต่ว่าผมเอาของลำเพลิน เอ็น หนึ่ง นะครับ จากนั้นผมก็กดออกมา มันจะเข้ามาเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นหมวด intro เห็นไหมครับ ผมเลือก intro ไว้แล้วนะฮะ intro ไว้แล้ว นะ จะ ก๊อปหมดเลยก็ได้นะครับ ก๊อปหมดทั้งจังหวะเลยนะฮะ ถ้าก๊อปหมดทั้งจังหวะก็คือเออเราก็คงไม่จำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันนี้นะฮะ แต่เราจะเอาอย่างนี้นะครับ ก็คือเราเลือกเป็นรายตัวผมเอา intro หนึ่งนะครับ เนี่ยผมจิ้มไปแล้วนะครับ ปุ๊บ แล้วก็มาที่ นะครับ มาที่ไหนก็มาที่ intro หนึ่งของจังหวะลำเพลินนะครับ จากนั้นก็ from track ไหนจะเอากลองเอาเบสเอาอะไรนะครับผมอ่าผมเอาหมดนะครับเห็นไหมครับมันจะมี percussion เบส อ่า ปุ่มอ่าคอร์ดหนึ่งคอร์ดสอง pad อะไรพวกนี้ฮะเราไม่เอาผมเอา อ่านี่เลยครับ all นะครับ ก็มาใส่ all track เหมือนกันครับ เมื่อเราได้อย่างนี้ปั๊บทำยังไงครับ Exclude ครับ Are you sure? Yes นะฮะ ฟังดูครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ อ่า ได้แล้วนะครับ อ่า ได้แล้ว เมื่อกี้นี่ยังเป็นแต๊วแต้วแต้วแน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 วตอนนี้เป็นลงศูนย์ให้แล้วนะฮะ ได้แล้วเท่าที่ต้องการปั๊บทำยังไงครับ กด Write Style ครับผม Write Style เมื่อ Write Style ปุ๊บ จะเอาไปแทนลำเพลินตัวนี้ไหม ถ้าไม่เอากด Select เพื่อเลือกช่องให้มันลงครับ ผมก็จะหาช่องว่างนะครับ ผมเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับอ่า พอได้ตรงนี้ปั๊บ กด exit ออกนะครับ จะเปลี่ยนชื่อไหม ถ้าจะเปลี่ยนชื่อ จัดการเลยครับ นะครับกดไปที่ตัว T ครับ ผมก็จะต่อว่าลำเพลินลงศูนย์นะครับ ลง ศูนย์อ่าผมรับอีกนิดนึง นี่ครับลำเพลินลงศูนย์นะครับ เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยเสร็จสับกดโอเค นะครับ โอเค Are you sure? Yes เรียบร้อยครับ เมื่อเรียบร้อยปุ๊บ กด exit ออกไป กด record ทีหนึ่งนะครับ กด yes ครับ ลำเพลินลงศูนย์มาให้ลองแล้วครับเรามาฟังกันนะครับ มันก็มาอยู่ที่ช่องนี้นะฮะ ลองฟังดูครับ กด start นะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าเรียบร้อยครับผม ครับ เมื่อท่านทำ Group Element เสร็จแล้วท่านก็จะได้ part edition ที่ท่านต้องการ part ของจังหวะนะครับ มาทดแทนตัวเก่าที่หายไปนะครับผมตรงนี้นะฮะ ท่านก็จะสามารถมีลงศูนย์ก่อนลำเพลินได้นะครับผม นะฮะแก้ได้หมดครับทั้ง variation ทั้ง สี่ ตัว หรือจะใส่ break หรือจะเอาไว้ที่ ending นะครับ ได้หมดทุกที่แล้วแต่เราจะเลือกครับผม นะครับก็จะเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับเป็นจังหวะที่ท่านเล่นบ่อยๆ เลือกเองนะครับท่านก็ได้ลำเพลินลงศูนย์มาเรียบร้อยนะครับ นะฮะ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับ พี เอ หกร้อย นะครับจากรุ่นนี้นะครับ สนใจราคา พี เอ หกร้อย ไว้สำหรับท่านจะเอาไปดูแลนะครับหรือเล่นหรือไว้ทำเคาะเพลงแต่งเสียงแต่ง นะฮะร้องอัดอะไรทุกอย่างนะครับ ติดต่ออาจารย์นิโน่นะครับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีเกาะสมุยนะครับ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ส อง ห้าแปดสี่เก้า หรือจะ LINE ไอ ดี นะครับ nino ห้าแปดสี่เก้า ครับ เข้ามาคุยกันมาปรึกษากันได้ครับ นะครับ ยินดีให้บริการคีย์บอร์ดมือ สอง มือ หนึ่ง ทุกรุ่นนะครับผม นะครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายครับ